สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อน้ำค่ะ
คุณน้ำนะคะ
เดฟครับ
จ้ะคุณเดฟนะคะ
ทางเฟซบุ๊กอะค่ะ
อ๋อ ทาง Facebook คือเรา search หาว่าอะไรคะ
ค้นหารถยนต์มือสองค่ะ
อ๋อ แล้วก็เจอเฟซของ
ไมค์คา
ไมค์ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือแฟนเขาติดต่อกลับเข้ามานะจ้ะ
ไปยื่นสินเชื่อมาหลายที่แล้วค่ะ มายื่นที่นี่ครั้งเดียวเลยผ่านเลย
อ๋อ ยื่นครั้งเดียวเลยผ่าน บีบีจะบอกนะว่าเคสเนี้ยคือช่วยน้องเต็มที่นะคะ น้องไปขอสินเชื่อแล้วก็แท็กซิ่งมาประมาณเท่าไหร่นะ
สิบ
สิบครั้งแท็กซิ่งมาสิบครั้งนะคะ แล้วก็ขอสินเชื่อของป้ายแดงใช่ไหมคะแล้วก็ของมือสองไม่ผ่าน
ใช่ใช่ครับ ใช่ ไม่ผ่าน
แต่มาขอสินเชื่อที่ทางร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ผ่านนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยนะลูกค้าจ๋า น้องน้องหนูไม่ค่อยดีใจเลยนะ
อ๋อผมขับรถส่งของบริษัท
ขับรถบริษัทขับรถส่งของนะคะ แล้วก็แฟนทำอาชีพอะไรคะ แม่บ้าน
แม่บ้านแม่บ้าน
<laughs>
โอเคจ้ะไม่เป็นไรเธอพูดผิดพูดใหม่ได้
อยู่บ้าน
เออทำอาชีพแม่บ้านนะคะ
ใครที่สนใจรถยนต์มือสองมาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ ที่นี่ช่วยดันเคสได้
เหมือนเราเตรียมเขาอย่างไงก็ไม่รู้
<laughs>
โอเคค่ะ
พูดไม่เป็นไง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย